เซนเซอร์เหรอ System to Rig Catalyst คือว่าคำศัพท์ไม่เหมือนกันครับผม ทำให้ Sandto สับสนครับผมแต่ Sandto ก็คิดไว้แล้วแหละว่า เป็นที่ มวลอากาศนะครับผมของ Oxygen Sensor นั่นเอง แต่ในที่นี้บอกว่าSystem to Rig Bank 1คือว่าพวกเซนเซอร์นี้จะแบ่งเป็น ช่องๆครับผมหรือว่าเป็นแบงค์นะครับ ไม่ใช่ เหมือนแท้งน้ำนะครับผมเป็นแท้งเป็นแท้งไม่ใช่แบงค์ธนาคารนะครับ ก็คือโค้ดตัวนี้เป็น history ก็คือเป็น อดีตนะครับผม ก็แสดงว่าอาจจะโดนน้ำหรือว่า อาจจะ ไม่ได้เสียหายนะครับผม เดี๋ยวเรา จะมาอ่านค่ากันคุณพี่ลุยน้ำไหม
ลุยเมื่อวานนะมันลุยน้ำ
ลุยแล้วก็ ไฟโชว์นะ
อืม
ก็คือมันโชว์เกี่ยวกับ เซนเซอร์ออกซิเจนเซนเซอร์ครับผมอยู่ด้านล่าง
อืม
แล้วอาจจะเปียกน้ำครับผม
แล้วทำยังไงมันถึงจะหาย หรือว่าเดี๋ยวมันก็หายของมันเอง
เราลบก็หายครับผม ถ้ามันแห้งแล้ว เป็นไง
อืม หายละ มันง่ายขนาดนั้นเลยนึกว่าเป็นไรนึกว่าน้ำมันมันแห้งอันนี้มันแห้งไงเรื่อง
มันไปเรื่อย ทดสอบดูนะครับผม ตอนแรกไฟโชว์ครับผมอาจจะลุยน้ำครับผมก็ คือก็วัดค่าได้ปกตินะครับผม ได้ 0.8 Active ทำงานแบงค์ หนึ่งอันนี้แบงค์หนึ่งตัวที่2ตอนแรก เครื่องสแกนบอกว่าตัวแบงค์หนึ่งก็คือตัวนี้ครับผมได้ 0.7 0.4 ก็วัดค่าได้ ก็ Active Active ทั้ง2ตัวนะครับผม ก็ อาจจะเปียกน้ำครับผมแต่ถ้าเซ็นเซอร์เสีย เดี๋ยว มันก็จะมีอาการอีกนะครับผมแต่ถ้าไม่มีอาการก็ ปกติครับผม
เขียนบิลให้ผมเนี่ย
ลองส่อง ด้านหน้า